โอเค สวัสดีครับนะครับ ก็ มาแนะนำกันอีกหนึ่งคน คนนี้ผม สำหรับผมนะครับ ถือว่า ผมชอบนะครับ ผมชอบโดยการส่วนตัวมาตั้งแต่เขามาเรียนแล้วนะครับ อ่ะก่อนอื่นก่อนจะแนะนำน้องนะครับ ก็ขอบคุณ อี ซี ยู Shop นะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ในการแข่งขันในรายการต่างๆ ให้เรานะครับ เราก็จะพยายามส่งรายการที่มันมีประโยชน์กับเด็กๆนะครับ ไม่ได้ส่งพร่ำเพรื่อนะครับ เพราะว่าถ้าส่งไปโดยที่ เด็กไม่ได้ประโยชน์ เราก็จะไม่ทำนะครับ ขอบคุณเสี่ยอาจาก อี ซี ยู Shop ด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ โอเค แนะนำตัวเลยครับ ชื่อจริงนามสกุลชื่อเล่น
ชื่อพีรพัฒน์ครับ นามสกุล สายทอง ชื่อเล่นชื่อพีครับ
โอเค อายุกี่ขวบแล้วครับตอนนี้พี่
แปดครับ
อ่าแปดนะครับ เพื่อนๆ หรือ อาจารย์ก็จะเรียกว่า พี พี เนาะ เนาะสอง
ครับ
พี นะครับ พี พี จะเป็นเด็กที่อารมณ์ดีนะครับ แล้วก็ อ่า มีมีปัญหามาตั้งแต่เด็กนะครับ ซึ่ง ผมก็รู้ตอนที่น้องเขาเข้ามาซ้อมได้สักพักหนึ่งนะครับ ว่าเขาเคยผ่าตัดข้อเท้า ข้างขวามาแต่เล็กนะครับ เพราะเห็นเขาวิ่งแปลกๆนะครับ การวิ่งแปลกๆนะครับ พี่พีมาเรียนกับอาจารย์ตั้งแต่กี่ขวบครับ
หกขวบครับ
หกขวบนะครับหกขวบนะครับ ตอนนี้ก็เก้าขวบแล้วสามปีแล้วนะครับ สามปีแล้วก็จริง ๆ ก็ไม่ได้สามปีเต็มหรอกครับ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้องเขาหายไปนะครับ น้องเขาหายไปแล้วไอ้เรื่องที่ผ่าตัดข้อเท้าเนี่ยณตอนนี้ไม่เป็นผลกับการเล่นฟุตบอลเขาเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่มีผลต่อการเล่นฟุตบอลเขาเลย เพราะว่า เด็กคนนี้มาเล่นก็คือใช้ใจเล่นเป็นหลักก่อนเลยนะครับ โดยที่ไม่มีทักษะอะไรเหมือนกัน แต่ว่าใจเขามาก่อน มันทำให้ไอ้เรื่องขาเขาที่มีปัญหา ไม่ได้ไม่ได้ลดทอน ไอ้พัฒนาการหรือว่า ทักษะต่างๆ เบสิกต่างๆ ที่เพื่อนทำได้เขาก็ทำได้หมดทุกอย่างนะครับ โดยที่ ถ้าไม่มีใครบอกก็จะไม่รู้ว่าเขาเคยผ่าตัดข้อเท้ามาตั้งแต่ตอนเล็กนะครับ พี่พีมาเรียนที่ที่เนี้ยที่ ที เค ได้ยังไงครับ
เรียนตามพี่เตยครับ
เรียนตามพี่เต้ยนะครับ ตอนนั้นตอนที่เรียนตามพี่เต้ยเนี่ยหนูชอบฟุตบอลหรือยัง
ชอบครับ
ชอบชอบแล้วนะครับ มาวันแรกจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ร้องไห้ครับ
ร้องไห้นะครับ ไม่ได้ไม่อยากซ้อมนะครับ ร้องไห้เพราะอะไร
หิวข้าว
หิวข้าวนะครับ ไม่ได้ไม่ได้กินข้าวมา ตอนแรกผมก็ตกใจนะครับ ว่าเฮ้ยน้องไม่ happy แน่เลยนะครับ แต่เปล่าแล้วพอถามจริงคือหิวข้าว น้องก็หิวข้าวนะครับ แต่หลังจากวันนั้นมาก็คือซ้อมไปยิ้มไป ซ้อมไปยิ้มไป สิ่งหนึ่งที่ผมชอบ พี พี นั่นก็คือ ความ ตั้งใจนะครับ ความมุ่งมั่นนะครับ ด้วยด้วย ด้วยที่เขาเป็นแบบเนี้ยเขาเคยผ่าตัดมาเงี้ยแต่เขาพยายาม active ตัวเองให้ ให้ปกติให้ไม่มีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งมันมันก็ดูเห็นได้ชัดว่า เขาสามารถเล่นได้จริงๆนะครับเพราะตอนเนี้ย ห้าสี่ผมเนี่ยสองห้าห้าสี่นะครับหรือเก้าขวบเนี่ยผมก็มีแค่น้องพลอยผู้หญิงกับพีพีแค่สองคนนะครับซึ่งตอนนี้พีพีก็ ผมก็จะขยับ ให้เขาขึ้นไปเล่นกับ รุ่นสิบปีนะครับซึ่ง ไม่ได้ไปไปเป็นภาระพี่เขาเลยซึ่งไปช่วยพี่เขาด้วยซ้ำนะครับซึ่ง ซึ่งเป็นเด็กที่มีแววมีพัฒนาการ ในตัวเองค่อนข้างสูงนะครับ อ่าแล้วพีพี พีพีเองเนี่ย หายไปช่วงนึงเนี่ย นะครับรู้สึกยังไงบ้างตอนที่หายไปเนี่ย คือคือจะบอกก่อนนะครับที่เขาหายไปก็คือ มันมันเป็นช่วงโควิดแล้วก็ มีปัญหา นิดหน่อยนะครับก็เลยต้องต้องหยุดเรียนไปตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างตอนที่หยุดเรียนไป
ก็อยากซ้อมอยู่ครับ
อยากซ้อมอยู่นะครับแล้วรู้สึกยังอีกคิดถึงเพื่อนๆไหม
คิดถึงครับ
คิดถึงฟุตบอลไหม
คิดถึงครับ
คิดถึงครับนะครับ แม่เขาก็เล่าให้ฟังว่าก็มีร้องบ้างใช่ไหม
ครับ
มีร้องอยากกลับมาซ้อมนะครับแต่ด้วยหลายๆอย่างนะครับผมก็ ก็เป็นเป็นอย่างนี้ครับก็เลย ตัดสินใจติดต่อแม่เขาไปนะครับแล้วก็ คุยกับเขาโดยตรงเลยมีปัญหาอะไรบอกกันได้นะครับให้น้องกลับมาซ้อมยังไงก็แล้วแต่ขอให้น้องกลับมาซ้อมนะครับตอนนี้พี่ชายเขาพี่เต้ยก็ติดตัวโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชไปเล่นรายการ ไทยเดนมาร์กอยู่นะครับก็เรียนกับเราเหมือนกันนะครับก็เรียนกับเรามาพักหนึ่งเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ซ้อมกับโรงเรียนอยู่อ่า พีพีมีความฝันอะไรไหมในตอนเนี้ย เกี่ยวกับเส้นทางฟุตบอล
อยากเป็นนักฟุตบอลครับ
ตอนนี้ไม่เป็นเหรอตอนนี้ก็เป็นนักฟุตบอลเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีความฝันมากกว่านั้นไหม ไม่มีแค่อยากเป็นนักฟุตบอลอย่างเดียว
ครับ
นะครับก็คืออยากเป็นนักฟุตบอลแล้วก็เล่นให้ได้นานที่สุด
ครับ
ใช่ไหมตอนนี้ ตอนที่ซ้อมเนี่ย พีพีสนุกหรือมีความสุขกับมันไหมครับ
สนุกและมีความสุขครับ
อืมแล้วพีพีได้อะไรจากการฝึกซ้อมบ้าง
เบสิกครับ
เบสิกนะครับ แล้ว เรื่องระเบียบวินัยได้ไหม
น่าจะได้อยู่ครับ
น่าจะได้อยู่นะเพราะว่าหลังๆก็มีเล่นนิดๆหน่อยๆเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็ เป็นคนที่ผมชอบนะครับชอบเวลาเขาลงไปเล่นแล้วเขา มุ่งมั่นนะเป็นไฟติ้งคนหนึ่งเลยนะครับกล้าปั๊มเบียดบังชนปะทะกล้าหมดนะครับจะโตแค่ไหนไม่สนใจ นะครับ นะ ก็คือมีใจลงไปเล่นก่อนเลยอันดับแรกนะครับแล้วก็ ยิ้มอย่างเดียว นะครับ <laughs> ยิ้มอย่างเดียวนะครับเป็นเด็กที่น่ารักคนหนึ่งนะครับผมก็ ก็เลยต้องตามกลับมาจริงๆก็ เสียดายครับ ถ้าเกิดเขาหลุดจากเส้นทางฟุตบอลไปผมเชื่อว่าพีพีหรือเต้ยเองหรือพี่ชายเขาเองเนี่ย สามารถไปต่อได้ในทางฟุตบอลได้สบายๆเลยนะครับ พีพีตอนนี้สถิติเดาะบอลได้เท่าไหร่ละครับสูงสุด
ห้าร้อย
เท่าไหร่นะ
ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดครับ
โอ้โห ไม่ได้ยินเลย
ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดครับ
ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ อย่างที่ผมบอกว่าไอ้ที่เขาผ่าตัดมาตอนเด็กไม่ใช่มีผลต่อการเล่นฟุตบอลเขาเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เดาะบอลทักษะอย่างอื่นก็ทำได้ทุกอย่างนะครับ เล่นได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวานะครับ โอเค เดี๋ยวพี่พีเดาะบอลโชว์เพื่อนๆที่ดูนิดนึงไปถอยให้เห็นตัวเอง โอเค เริ่มเลย มั่นใจโอเคเอาบอลลงเลย อ่ะ นั่งต่อ โอเคครับ นะครับ ก็เรียกน้ำย่อยนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวพอผมแนะนำครบทุกคนก็จะพยายามให้น้องมาทำทักษะต่างๆ โชว์นะครับ เพื่อนๆใน YouTube นะครับ อ่า พีพีสมมุติว่ามีใครเพื่อนดูอยู่หรือคนที่เรารู้จักดูอยู่เราจะฝากบอกอะไรเขาไหมในเกี่ยวกับฟุตบอลหรือว่าเกี่ยวกับกีฬาที่เราชื่นชอบเนี่ยว่าจะแนะนำเขายังไงบ้าง แนะนำเขายังไงว่าถ้าเกิดเขาสนใจอะครับ
ก็ให้มาซ้อมได้ครับ
อือฮึนะก่อนมาซ้อมต้องมีใจรักก่อนไหม
นี่ครับ
อ่านะครับ ก็ต้องมีใจรักก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ พีพีนะครับ ใครผมไปไปอุ่นเครื่องหรือไปแข่งที่ไหนจำเด็กคนไหนได้ในคลิปที่ผมลงก็ทักทายน้องเขานะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะครับ มีนักฟุตบอลในดวงใจไหมครับ
นี่ครับ
ใครครับ
ตั้มธนบูรณ์ครับ
พี่ตั้มธนบูรณ์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นประมาณนี้นะครับ พีพีก็เล่นได้ทั้งกองกลางฮาล์ฟขวากองหลังนะครับ จริงๆก็คือสารพัดตำแหน่งนะครับนะครับ เพราะเขาใช้ได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวานะครับ ก็วันนี้ก็ฝาก พีพีไว้ด้วยนะครับ ชอบกดไลค์คลิปนี้กดแชร์กดติดตามช่อง TK.ACADEMY Channel ของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ